เมื่อบรรลุภาระงานการเกษียณ จากความเพียรสู้อุตสาคราหนหลัง ปูชนีศรีดำรงจะคงยัง จำจดฝังตั้งมิถอยรอยมันคาสุภาพบุรุษนักบริหาร จิตวิญญาณแห่งครู คุรุมุทิตากสินาคารวะ สมชายชาติ สุภาพบุรุษ นักบริหาร ยศยอก่อเกิดงานการศึกษา ภูเขายากจากหลากทิศพิชิตมา สิงห์ทนงคงคุณค่าสง่างามนายสมยศภูสิงห์เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก ตำบลวาริน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อ นายเขียน ภูสิงห์ มารดาชื่อ นางบัวพันธ์ ภูสิงห์ นายสมยศภูสิงห์ สมรสกับ นางสุวลักษณ์ ภูสิงห์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้ำเย็น กองทัพบกอุปถัมภ์ ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก เกษตรศาสตร์ วิทยาลัยครู อุบลราชธานี ปริญญาโท ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม และประกาศนียบัตรการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนบ้านจันหอม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครูใหญ่โรงเรียนบ้านโนนคูน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์ใหญ่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาคม ยี่สิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโดนอ่าว และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์รวมอายุราชการ สี่สิบแปด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ จตุรถาภรณ์ มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ ช้างเผือก ตริตาภรณ์ มงกุฎไทย ตริตาภรณ์ ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์ มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์ ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานที่ภาคภูมิใจ นายสมยศ ภูสิงห์ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถเชิงวิชาการและการบริหารหลายด้าน จึงได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งในระดับชาติมากมาย อาทิเช่น เป็นคณะทำงาน ประชุม สรุปผล การดำเนินโครงการ พัฒนาระบบควบคุมภายใน เป็นวิทยากร อบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบควบคุมภายใน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และในห้วงร่วม ห้า ปีที่นายสมยศ ภูสิงห์ มารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์นั้น ได้ร่วมกับรองผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรทางการศึกษาอย่างเอาจริงเอาจัง จนเกิดผลงานเชิงประจักษ์และเป็นผู้นำด้านวิชาการเป็นที่ยอมรับสมกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือโรงเรียนยอดนิยมอย่างแท้จริง การสอบโอเน็ตป หก ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ สิบสอง ปีติดต่อกัน และในรอบ ห้า ปีที่เข้ามาบริหาร คะแนนเฉลี่ยได้ถึงระยะห่างกับระดับชาติมากกว่าที่ผ่านมา และมีนักเรียนทำ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มในรอบ ห้า ปีที่บริหารรวมทั้งสิ้น สามสิบ คน และการสอบ National Test หนึ่งร้อย คะแนนเต็มรวมทั้งสิ้น สิบหก คน ชนะเลิศของจังหวัดศรีสะเกษการแข่งขันทดสอบด้านวิชาการ ห้า วิชาหลักรายการสหวิทยาเขตอนุบาลเครือข่ายหลายครั้ง และอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจคือครองแชมป์สามสมัยติดต่อกันรายการตอบปัญหาเยาวชนอยากรู้ชิงถ้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและได้เข้ารับถ้วยณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังสวนดุสิตกรุงเทพมหานคร และในด้านอาคารสถานที่การปรับภูมิทัศน์ซ่อมแซมถนนทางเดินมุงหลังคาระหว่างอาคารเรียนก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเชิงรุกเพื่อเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนอาทิเช่นอาคารเรียนแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอนุบาลดำรงคืออาคารเรียนหนึ่งร้อยเก้าปีแบบสองหนึ่งหกลทับห้าสิบเจ็ดกราคากลาง ยี่สิบสองล้านเจ็ดพัน บาทและโดมอเนกประสงค์อาคารอนุบาลจากยอดบริจาคผ้าป่าเพื่อการศึกษา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทจำนวนหนึ่งหลังและขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง
ก็สวัสดีเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน อนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ก่อนอื่นผมมีความรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานกับ เพื่อนครูครอบครัวโรงเรียนอนุบาลดำรง ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาอยู่ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความอบอุ่น โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน พวกเรามีความรักสมานสามัคคีเป็นอย่างดีเรา เป็นโรงเรียนต้นแบบเราเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นการทำงานก็อาจจะแตกต่างจากหลายโรงเรียนเราต้องมีความขยัน ก่อนที่ผมมาอยู่ผมเคย รับทราบว่าโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์เราเนี่ย ครูไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ครูทำงานมืดค่ำ ผมมาอยู่นี่ผมตั้งใจที่ทำงานเพื่ออุทิศ ชีวิตราชการนะครับการทำงานของผมนะครับผม บอกกับเพื่อนเสมอผมไม่ใช่คนเก่ง แต่ผมมีเพื่อนร่วมงานที่เก่ง โดยเฉพาะคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและที่ขาดไม่ได้ก็คือภาคีเครือข่ายที่คอย ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี เช่นคณะกรรมการสถานศึกษาโดยการนำของท่านประสิทธิ์ศักดิ์ฝอยทอง ดูแลเอาใจใส่ กำชับติดตามเรื่องการทำงานของโรงเรียนไม่ให้ผิดระเบียบไม่ให้ผิดประเพณีต่างๆที่ทำงานผลที่ได้ก็คือพวกเรามีขวัญและกำลังใจที่ดี สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลดำรงโดยท่านนายกอาวุธจริยาวัฒนชัยกุล ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนเราสมัครสมานสามัคคี มีขวัญและกำลังใจในการทำงาน และอีกองค์กรหนึ่งคือมูลนิธิกรมพระยาดำรงราชานุสรณ์เป็นขวัญและกำลังใจเป็นหน่วยงานของพระเจ้าแผ่นดินที่มาอยู่ที่โรงเรียนเราเป็นสิริมงคลกับโรงเรียนอนุบาลดำรงนะครับ ผมหวังว่าผมเกษียณอายุราชการไปเนี่ยถ้าผมมีความสำคัญ ผมก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนโรงเรียนอนุบาลดำรงเป็นอย่างดี ผมมียังมีความรักความศรัทธากับสถาบันแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถาบันที่ผมคิดไว้ตั้งแต่ผมปฏิบัติหน้าที่ราชการของความเป็นผู้บริหารว่าอย่างน้อยเนี่ยผมจะต้องมาเกษียณอายุราชการที่โรงเรียนอนุบาลดำรงด้วยความเชื่อว่ามันเป็นสถาบันที่มีความยิ่งใหญ่ในความคิดของผู้บริหารทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ จงตั้งใจในการทำงาน ใครจะมาเป็นผู้บริหาร ถ้าเราทำงานอย่างนี้ เราก็จะมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ
รุ่งระวี ศาสตร์แสงทอง ส่องจับฟ้า รัตนาแห่งสิทธิน้อย คอยหาผาม สมศักดิ์ศรี ข้าแห่งทะพยายาม บูญเกิดตาม งามน้ำมือ คือตัวตน นางรุ่งรัตน์สมบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อ นายนวม สถาพร มารดาชื่อ นางทองใหม่ สถาพร นางรุ่งรัตน์สมบูรณ์ สมรสกับดาบตำรวจ ประกาย สมบูรณ์ มีบุตรธิดาด้วยกัน สองคน นางสาวชนันพร สมบูรณ์ จบการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว นายสิบปนนท์ บูรณัฐ อายุ ยี่สิบหก ปี การศึกษาสูงสุด ปริญญาโท นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ ปัจจุบันเป็นข้าราชการรัฐสภา ในตำแหน่งนิติกร ประวัติการศึกษา นางรุ่งรัตน์ สมบูรณ์ ระดับประถมศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป ห้า โรงเรียนบ้านสร้างมิ่ง อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ระดับประถมศึกษา ป หก ถึง ป เจ็ด โรงเรียนดำรงวิทยา ชื่อในขณะนั้น ปัจจุบันคือโรงเรียนอนุบาลดำรง ราชานุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ซึ่งเป็น มศห้า รุ่นสุดท้าย ก่อนเปลี่ยนแปลงระบบเป็น ม หก ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกจิตวิทยาแนะแนว มหาวิทยาลัย รามคำแหง และศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัย กรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุครั้งแรกเมื่อปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่โรงเรียนมหาราชสอง สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตรีตราภรณ์มงกุฎไทย เทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย เทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และได้รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบแปด ครั้ง จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสวมสวลี พระวรชายา ทินัดดามาศ ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย รางวัลความภาคภูมิใจ แม่ดีเด่น ครูเกียรติยศ จากโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ รางวัล หนึ่งแสนครูดี ครูหัวใจทองคำ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่คนดีศรีกันทรลักษ์จากเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรม นาฏศิลป์พื้นเมือง แกะสลักลายไทย แอโรบิกช่วงชั้นที่สอง การแสดงสายโชว์ ป สี่ถึงหก และกิจกรรมขับขานประสานเสียง เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัล เหรียญทอง แข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป สอง สหวิทยาเขตอนุบาลเครือข่ายที่จังหวัดศรีสะเกษ
เริ่มแรกเดิมทีนะคะ เป็นเด็กนักเรียน ย้ายมาจาก โรงเรียนบ้านสังมิ่งอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ของเรา พอบรรจุแล้วข้าพเจ้าก็กลับมาที่โรงเรียนเดิม เพราะว่าอยากมาอยู่ที่โรงเรียนเดิม คือโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ของเรา แล้วก็ได้มอบหมายให้สอนระดับชั้นป ห้า ครั้งแรกนะคะ สอนวิทยาศาสตร์ พอเสร็จแล้วมีกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น ศิลปหัตถกรรม ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับคุณครูธนบดินทร์ของเรา ได้ ขับขานประสานเสียง ก็ไปซ้อมกับท่าน ซ้อมนักเรียนก็สนุกสนานให้ความรักความผูกพัน เด็กนักเรียนก็รักคุณครูก็เป็นกันเอง เราก็ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันอย่างดีมาก แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมแอโรบิกกับท่านคุณครูไมตรีจิต ตอนนั้นนะคะ ก็ได้ชนะเลิศก็ไปแข่งที่โคราช นอน ค้างคืนค้างแรมกันแบบสนุกสนานนะคะ หลังจากนั้นก็ไปแกะสลักงานแกะสลักที่ขอนแก่นกับคุณครูสมคิดนะคะ นักเรียนก็สนุกสนานได้เดินทางทั้ง มีฝนตกทั้งมี รถเสียอย่างนี้กลางทางก็มีเราก็ได้ร่วมสนุกสนานกันแล้วก็มีแก้ปัญหากันต่างๆนานานะคะ ดิฉันได้มาอยู่ในโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ตั้งแต่ท่านผอ.สุนทรสุราวุฒิผอ.ท่านอภิวัฒน์แสนคุ้ม ท่านผอ.ทองหล่อสิงห์คงและท่านผอ.สมยศภูสิงห์นะคะ ทั้งสี่ท่านให้ความรักความอบอุ่นและความเมตตาเป็นอย่างมากสำหรับดิฉันนะคะสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอให้น้องๆที่อยู่ในโรงเรียนของเราอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ทุกท่าน แล้วก็ นักการแม่บ้าน ที่ดิฉันเคารพรักทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันนะคะนะคะโชคดีที่สุดคืออะไรคือดิฉันได้เกษียณพร้อมท่านผอ.ดิฉันได้เกษียณพร้อมท่านคุณครูทองวันนะคะ ที่เป็นพี่ๆรุ่นพี่ ถ้างั้นดิฉันก็จะไม่มีเพื่อนได้ ร่วมเดินทางไปทั้งสองท่านนี้ดีใจมากถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
ทองคำช่างฝังราคาค่าชีวิต วันเดือนปีที่อุทิศผลิตผล ชื่นหรรษาข้าราชการครูแห่งภูวดล ใจสุขล้นผลเรี่ยวแรงดั่งแสงเทียน นางทองวันชื่นใจเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านเลขที่ ศูนย์แปดเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลเมือง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อนายป้องพาโยพัฒน์ มารดาชื่อนางพาพาโยพัฒน์ นางทองวันชื่นใจเป็นบุตรคนที่สองในบรรดาพี่น้องเจ็ดคน นางทองวันชื่นใจ สมรสกับนายสำรวยชื่นใจ ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน นายวราเทพชื่นใจ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโทสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า นางสาวปรียาชื่นใจ รับราชการครูที่โรงเรียนบึงมะลูวิทยา ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเดียงน้อยโนนใหญ่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้นหรือปกสต้นวิทยาลัยครูสุรินทร์ระดับปริญญาตรีวิทยาลัยครูอุบลราชธานีระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการได้รับการบรรจุแต่งตั้งครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโนนเปื่อยตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านจานเลียวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษรวมอายุราชการ ห้าสิบเอ็ด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ภาคภูมิใจ นางทองวันชื่นใจได้อุทิศตนปฏิบัติการสอนด้วยความวิริยะอุตสาหะงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีและได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้าสายชั้นร่วม สิบ ปีด้วยจิตเมตตารักความยุติธรรมจึงเกิดความผาสุกในสายชั้นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการบริหารรูปแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่เกิดผลงานต่างๆมากมายอาทิเช่นครูผู้ฝึกซ้อมเหรียญทองขับขานประสานเสียงงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครูเกียรติยศของโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์คนดีศรีกันทรลักษ์จากเทศบาลเมืองกันทรลักษ์
ตามที่ข้าพเจ้าได้ รับหน้าที่เป็นครูมีความภาคภูมิใจมากเนื่องจากว่าอยู่ในครอบครัวที่ มีฐานะไม่ค่อยดีพอเรียนจบ ประถมป หนึ่งถึงป เจ็ด มาสอบเรียนต่อมัธยมมศสามถึง จบมศสามในช่วงที่เรียนมัธยม ได้ รับความเมตตาจากคุณครูนิคมกับคุณครูพรศรี ข้าพเจ้าได้มาพักอาศัยอยู่กับท่านอยู่ที่บ้านพักครูโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ มันจึงเป็นความผูกพัน ความรักในสมัยเด็กจนจบมศสามสอบบรรจุเป็นครูปกส นะแล้วก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นี่ นะที่นี่จึงเป็นเหมือนบ้านได้พักได้เป็นที่ทำงานนะจึงมีความผูกพันได้ทำงานอยู่กับท่านผอ.เลยมาแล้วประมาณสี่ท่านท่านผอ.แต่ละท่านให้ความรักความเมตตาให้คำปรึกษาและก็มอบหมายหน้าที่ให้ เป็น หัวหน้าสายชั้นป สอง ซึ่งภาระนี้ถือว่าหนักสำหรับตัวของข้าพเจ้าเอง แต่ ด้วยความ วิริยะอุตสาหะ และก็น้องๆซึ่งอยู่ในสายชั้นเดียวกัน มีความร่วมมือเอาใจใส่ปฏิบัติงานเต็มที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ได้เป็นหัวหน้าสายมา สิบสี่ ปีเต็ม เด็กทุกคนเปรียบเสมือนลูก เปรียบเสมือนหลาน เราก็รักผูกพัน และบอกน้องๆว่าทุกคนมีความสามารถแตกต่างกัน เราต้องช่วยกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คนเราเก่งคนละอย่าง แต่ละอย่างเราก็มาแมทใส่กัน คนหนึ่งเก่งอย่างหนึ่งก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง อีกคนหนึ่งเก่งอย่างหนึ่งก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง รวมแล้วเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในวาระสุดท้ายนี้นะ อยากให้ลูกๆน้องๆคุณครูรุ่นใหม่นะทำงานด้วยความรัก ทุกคนเก่งอยู่แล้วล่ะเนี่ยรุ่นใหม่ยิ่งเก่งเนาะนะมีความรักความผูกพันกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อันไหนไม่ดีก็แนะนำกันไป อันไหนดีก็ช่วยกันส่งเสริม มันจะช่วยให้โรงเรียนเราพัฒนาและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไป ขอบคุณค่ะ
คือความดีตรีบูรพาคุณานพคราบรรจบครบวาระณเกษียณ ให้เราได้ใช้ต่อยอดถอดบทเรียน แห่งความเพียรปูชนียาจารย์อนุบาลดำรง
ผ่านเวลาห้าปีที่สรรสร้าง ถากทางปูทางมั่นคง เป็นไปตามเจตจำนง ดำรงสู่ความศรีวิไล ผูกพันถักทอสายใย ทุกฝ่ายจับมือกลมเกลียว รวมคนรวมใจหนึ่งเดียวเพื่อที่รัก ก็คือนักเรียน
การเวลาผ่านไป ถึงเส้นชัยสง่างามมั่นคง ติดตาตรึงใจชาวดำรง จะยังคงจดจำฝังใจ
สุภาพบุรุษนักบริหาร จิตวิญญาณแห่งครู คุรุมุทิตากสินา คารวะ คือสมยศผู้สิงห์ คนจริงแห่งศรัทธา มาผู้รถโภจนา ผู้นำนาวา ข้าคู่เมือง
สุภาพสตรีสองปูชนียา ตรากตำมาอุสามานะบัน นำนักเรียนสู่ฝั่งฝัน มายาวนานค่อนครึ่งชีวิต ใส่เสริมพหุปัญญา นำพาชีวาอุทิศ ตามคันลองแห่งชีวิต เพื่อดวงจิตตัวน้อยของครู
การเวลาผ่านไป ถึงเส้นชัยสง่างามมั่นคง ติดตาตรึงใจชาวดำรง จะยังคงจดจำฝังใจ
สุภาพบุรุษนักบริหาร จิตวิญญาณแห่งครู คุรุมุทิตากสินาคารวะ คือรุ่งรัตน์สมบูรณ์ ทองวัน ชื่นใจ แบบอย่างแห่งครูไทย ดำรงแท้ แม่พิมพ์งาม
สุภาพบุรุษนักบริหาร จิตวิญญาณแห่งครู คุรุมุทิตากสินาคาราวา สุภาพบุรุษนักบริหาร จิตวิญญาณแห่งครู คุรุมุทิตากสินา คาราวา